ขุนค้อน เตรียมยื่นข้อเสนอคว้าตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์ร่วมทีม สื่อต่างประเทศรายงานข่าวกีฬาวันนี้ว่า สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากปราการหลังรายนี้ เตรียมย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด จากรายงานข่าวกีฬาวันนี้ ESPN รายงานว่าเดอะแฮมเมอร์ได้สอบถามเกี่ยวกับการเซ็นสัญญากับกองหลังของทีมชาติอังกฤษ ตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมแต่พวกเขาก็ถูกปฏิเสธ เนื่องจากเอริค เทน ฮากต้องการเก็บเซนเตอร์แบ็กรายนี้ไว้ใช้งานต่อไป โดยล่าสุดเวสต์แฮมที่กำลังมองหาการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมก่อนฤดูกาลใหม่ และพวกเขายังมองว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์อาจเป็นตัวเลือกที่ดีหากว่าสามารถเจรจากับแมนยูได้ แต่ทั้งนี้ปัญหาหนึ่งในข้อตกลงของแม็กไกวร์คือเรื่องของค่าจ้างที่มีรายได้ 200,000 ปอนด์หรือราวๆ 8.6 ล้านบาทต่อสัปดาห์ โดยตอนนี้เขาตกเป็นข่าวกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ซึ่งคาดว่าอาจจะสามารถปิดดีลกันได้ในเร็วๆนี้ และอาจจะต้องทำให้ขุนค้อนเปิดการเจรจาและยื่นข้อเสนอที่ดีพอหากว่าอยากได้แข้งรายนี้มาร่วมทีม